จังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา VC จัดแถลงข่าวการจัดการแข่งขันย่าโมวอลเลย์บอล U16 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์โคราช อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ มีการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันย่าโมวอลเลย์บอล U16 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่ 2เป็นประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา VC เป็นประธานในครั้งนี้ พร้อมด้วยดร.ประทุมพันธ์พิสุทธิ์ รองประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา VC นายวัชรพลโตมนศักดิ์ที่ปรึกษาสโมสรกีฬาวอลเลย์บอลจังหวัดนครราชสีมา นายปรีชามิสูงเนินรองประธานสโมสร และตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมงานค่ะโดยทางสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลในระดับเยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี รายการย่าโมวอลเลย์บอล U16 ครั้งที่ 1 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา และเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้แก่นักกีฬาทีมชนะเลิศ ทั้งในประเภททีมชายและประเภททีมหญิงในปีนี้ค่ะ เพื่อให้เยาวชนไทยสนใจในเรื่องของกีฬาและห่างไกลยาเสพติด รวมไปถึงยังเป็นการเฟ้นหานักกีฬาหน้าใหม่ นักกีฬาช้างเผือกขึ้นมาต่อยอดให้กับทีมนครราชสีมาคิวเมซีหรือขึ้นมาต่อยอดให้กับวงการวอลเลย์บอลของไทย โดยการแข่งขันย่าโมวอลเลย์บอล U16 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 1 ค่ะ จะมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 24 ทีม ประกอบไปด้วยทีมชาย 12 ทีม และทีมหญิง 12 ทีม โดยมาจากทีมในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในปีต่อๆไปนะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้กับทีมในจังหวัดอื่นๆได้เข้าร่วมแข่งขันด้วย จะชิงชัยในระหว่างวันที่ 26-30 กรกฎาคม 2567 ที่ MCC Hall เดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมา เปิดให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลได้รับชมฟรีนะคะ ตลอดทั้งการแข่งขัน แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องทางออนไลน์ของ KCTV ด้วยค่ะ
ก็หลักๆก็คือเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชน ในจังหวัดนครราชสีมาของเราก่อนในปีนี้ ซึ่งเป็นปีนี้เป็นปีมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับรวมทั้งเราได้จัดให้มีการแข่งขันวอลเลย์บอล ย่าโม U16 ครั้งที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าได้พระราชทานถ้วยรางวัลมา เป็นการเปิดโอกาสให้เด็ก และเยาวชนเนี่ยเราจะค้นหาช้างเผือก มุ่งสู่ตัวแทนของจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศรวมทั้งส่งเสริมให้เขาเป็นระดับอาชีพต่อไปในอนาคตนะครับรวมทั้งกีฬาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการสร้างความรักความสามัคคี อาจจะไม่ได้เป็นทีมชาติหรือไม่ได้มืออาชีพทั้งหมด แต่เราจะส่งเสริมให้เด็กมีความรักความสามัคคีต้านภัยยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของชาติเรานะครับเรามีทีมทั้งหมดเนี่ย12 ทีมชาย 12 ทีม หญิง 12 ทีม นะครับเรามีถ้วยพระราชทานทั้งชายและก็หญิงนอกจากนี้เราจะจัดให้มีการประกวด กองเชียร์ นะครับเพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับการแข่งขัน ทั้งผู้ชนะเลิศกองเชียร์นะก็ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศเงินสด 10,000 บาท แล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ 8,000 แล้วก็ 5,000 พร้อมถ้วยรางวัลตามลำดับก็ขอเชิญชวนนะครับน้องๆเยาวชน ทั้ง 12 ทีม ได้เข้าร่วมการแข่งขันขอให้สนุกนะครับแล้วก็มีน้ำใจในกีฬากีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะครับก็ขอให้เรามีน้ำใจในกีฬาสู้กันด้วยความเป็นลูกผู้ชายและก็ลูกผู้หญิงนะครับทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับแข่งขันกันให้เต็มที่ ก็อยากจะเชิญชวนทางพี่น้องนครราชสีมานะครับแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาเราจะทำการไลฟ์สดผ่านแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ทางสื่อท้องถิ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น KCTV ต่างพวกนี้นะครับเราจะไลฟ์สดทุกแมตช์ที่มีการแข่งขันนะครับจะทำพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 26 เวลาประมาณ 13 นาฬิกาที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชแห่งนี้ครับ
ทั้งนี้ค่ะหลังจบงานแถลงข่าวนะคะมีการจับสลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันโดยแต่ละประเภทก็จะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มกลุ่มละ 3 ทีมแข่งขันแบบพบกันหมดนะคะเพื่อคัดเอาทีมอันดับที่ 1-2 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศต่อไปผลการจับสลากแบ่งกลุ่มมีดังนี้ค่ะประเภททีมชายสาย A1 นะคะโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาตโนดพิทยาคม B2 โรงเรียนด่านขุนทด 3 โรงเรียนเสริงสางสาย B1 ค่ะโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาตโนดพิทยาคม A นะคะ 2 โรงเรียน ขามทะเลสอวิทยา A3 นะคะโรงเรียนจักราชวิทยาสาย C 1 โรงเรียนขามทะเลสอวิทยา 4 2 นะคะโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด 3 คิงยนต์สาย D 1 โรงเรียนโนนเมือง 2 โรงเรียนประทาย 3 โรงเรียนขามทะเลสอวิทยา B ค่ะประเภททีมหญิงสาย A นะคะ 1 โรงเรียนสุรนารีวิทยา D 2 โรงเรียนสาย 2นครนะคะ 3 โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต A สาย B1 โรงเรียนด่านขุนทด 2 โรงเรียนบ้านราชพัฒนา 3 เฮเรคาเฟ่นะคะสาย C1 ค่ะโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต B2 โรงเรียนสุรนารีวิทยา C3 สุขไพบูลย์นะคะสาย D1 โรงเรียนมัธยมด่านขุนทด 2 โรงเรียนสุรนารีวิทยา B และ 3 โรงเรียนสุรนารีวิทยา A ค่ะ